สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเชอรี่มีเคล็ดลับผิวลื่นเรียบเนียนมานำเสนอนะคะ ตัวนี้เลย มารุเจนนาโนนะคะ เป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์ที่โมเลกุลเล็กที่สุดนะคะ แล้วก็ซึมดูดซึมเร็วนะคะ ทำให้เห็นผลเร็วนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวจะชงให้ดู เป็นคอลลาเจนที่ช่วยทำให้ผิวลื่นนะคะ เรียบเนียน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ น้ำก็จะใสนะคะ เป็นน้ำเปล่าปกติเลยนะคะ ตัวนี้พิเศษมากเลย เพราะว่าได้ราคาพิเศษมานะคะ เป็นโปรสามซองนะคะ ปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ แต่ว่าถ้าซื้อเป็นเซตนะคะ โปรพิเศษนะคะ สามซองจะราคา สองพันห้าร้อยแปดสิบ นะคะ ทานได้หกเดือนนะคะ สามซองทานได้หกเดือน ตกซองละ แปดร้อยหกสิบ บาทเองนะคะ คุ้มจริงๆ วันละ สิบสี่ บาท โห สุดคุ้มมากเลยนะคะ ที่สำคัญเห็นผลจริงด้วยค่ะ วัน สามวันแรกนะคะ จะเห็นผลในเรื่องของผิวลื่นนะคะ แล้วก็เรียบเนียนนะคะ ประมาณนี้ รีบไปตำกันนะคะทุกคน นี่น้ำก็เริ่มใสเป็นปกติแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบน้ำเปล่าปกตินะคะ กลิ่นก็จะไม่คาวนะคะ ทานง่ายนะคะ รีบไปตำเร็ว วันละ สิบสี่ บาท คุ้มจริง